CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้อง eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ สิบ แผนที่เป็น formation สี่สามหนึ่งสอง แล้วก็ สี่หนึ่งสามสอง ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับในเวลาที่ผมอัดคลิปดูตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับมีคนขอเข้ามาครับอยากได้ สี่สามหนึ่งสอง แล้วก็ สี่หนึ่งสามสอง ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีแผนที่เป็นสอง formation นี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีทั้งแผนใหม่แผนเก่าปะปนกันไปนะครับคลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเพชรบายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเพชรบายบายจารย์ต้อง สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเพชรบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้องโอเคนะครับไปดู สี่สามหนึ่งสอง แล้วก็ สี่หนึ่งสามสอง ในสัปดาห์นี้นะครับว่ามีทีมไหนกันบ้างนะครับไปดู สี่หนึ่งสามสอง กันเลยลักษณะการยืนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับไปดูตัวแรกนะครับแท็กติกหลักก็จะเป็น possession game แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์หลักแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสี่ก็ไปที่ทัศโมสรไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ทีนี้ครับให้พวกเราตามหาเทวียุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกโปรตุเกสครับ เลื่อนหานะครับสโมสร ไอตัวนี้เลยครับเบนฟิก้าหลักแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสี่กดดันฝ่ายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสองนะครับการรับหนึ่งหน้าควรครับสองข้างเป็นปีกต่ำหลังสี่โอเคครับเทคนิคหลักก็จะเป็น possession game แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์หลักแผนหนึ่ง สิบห้า สิบสี่สโมสรเบนฟิก้าครับไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ quick counter ยืนเหมือนกันเลยคล้ายๆกันเลยนะครับหลักแผนสองห้าเจ็ดคือไปที่ตาสโมสรเบทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทีวีซออเมริกาครับตามหาลีกอาร์เจนตินา เลื่อนหาสโมสรที่เจ็ดนะครับไอตัวนี้เลยครับหลักแผนสองห้าเจ็ดกดดันฝ่ายแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสองขารับตรงนี้ครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตย์ฟิลปีกทางสองข้างหน้าคู่เซฟนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น quick counter หลักแผนสองห้าเจ็ดครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่กลางรับฝั่งขวาแท็กติกตรงนี้เอาไว้จ้าๆหลักแผนสามหนึ่งยี่สิบเอ็ดคือไปที่ตสโมสรเบทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับ North and South America ครับแล้วก็เลือกที่อเมริกันลีก เลื่อนหานะครับ สโมสรนี้นะครับพี่น้องเลือกที่สโมสรไอ้ตัวนี้เลยล่ะแผน สาม หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด กดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง การรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลด์ปีสองข้างหน้าคู่นะครับเทคนิคหลักก็จะเป็นเอาไว้ลาแผน สาม หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ครับไปดูการยืนแบบนี้เลยหน้าคู่แต่ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้เป็น Quick Counter ลาแผน สอง สี่ หนึ่งก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทีมเซาท์อเมริกาครับแล้วก็ตามหาลีกชิลีแล้วก็เลือกที่สโมสรที่หนึ่งลาแผน สอง สี่ หนึ่งกดดันไปแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง ฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายตีฟิวหน้าคู่ฝั่งขวาหน้าต่ำนะครับตัวนี้ Quick Counter ลาแผน สอง สี่ หนึ่ง ครับพี่น้อง โอเคครับไปดูตัวนี้ครับฝั่งซ้ายกลางรับฝั่งขวาสเตฟิลอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สอง ห้าก็ไปที่สโมสรโอเคนะครับไปที่เบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกเดนมาร์ก เลื่อนหาครับสโมสรที่ห้าลาแผน หนึ่ง สอง ห้า กดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตฟิลหน้าคู่นะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น Quick Counter ลาแผน หนึ่ง สอง ห้า ครับพี่น้อง ไปดูตัวนี้ครับ long ball จ้าๆครับฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์มิดฟิลด์เทคนิคหลักก็จะเป็น long ball จ้าๆลาแผน หนึ่ง เก้า สิบก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับที่ยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับ เลื่อนหาครับ สโมสรซียง อาร์ ดับเบิลยู หลักแผน หนึ่ง เก้า สิบกดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเซนเตอร์ฟิลนะครับตามนี้แต่ฝั่งขวาอีกตัวหนึ่งจะเป็นเซนเตอร์ฟิลอีกตัวนะครับหน้าคู่ ซี เอฟ นะครับพี่น้องเทคนิคหลักก็จะเป็น long ball จัดจ๋าหลักแผน หนึ่ง เก้า สิบครับไปดูที่นี้ครับกลางรับฝั่งขวาสองข้างปีกต่ำหน้าคู่ฝั่งซ้ายเป็นจะเป็นหน้าต่ำนะครับตัวนี้ Quick Counter จะจ๋าเหมือนกันหลักแผน สาม หนึ่ง สี่ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ North and South America แล้วก็ตามหาอเมริกันลีกครับก็เลือกที่สโมสรพอร์ตแลนด์ จี ดับเบิลยู หลักแผน สาม หนึ่ง สี่กดดันปลายแบ็กกลับทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง การรับหนึ่งหน้าคู่นะครับฝั่งซ้ายหน้าต่ำสองข้างเป็นปีกต่ำนะครับตัวนี้หลังสี่ Quick Counter หลักแผน สาม หนึ่ง สี่ สโมสรพอร์ตแลนด์ จี ดับเบิลยู ครับ ดูตัวนึงครับถ้าใครใช้เช่นเกมครับตัวนี้จะเป็นกลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลครับแต่หน้าคู่จะเป็น เอ่อ ซี เอฟ สองตัวเลยนะครับ รหัสแผนตรงนี้ สาม หนึ่ง ยี่สิบเจ็ดก็ไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับ เลือกที่ North and South America แล้วก็ตามหา American League ข้างล่างสุดครับสโมสรออสติน จี บี ครับและแผน สามหนึ่งยี่สิบเจ็ดกดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง การรับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่ ซี เอฟ แท็กติกหลักก็จะเป็นเช่นเกมและแผน สามหนึ่งยี่สิบเจ็ด ครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ Quick Counter มาใหม่สัปดาห์นี้ครับหลักแผน สี่หนึ่งหกก็ไปที่ตสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีครับ โอเคนะครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนีย แล้วก็ตามหาลีกเกาหลี แล้วก็เลือกที่สโมสรตรงนี้นะครับลาแผน สี่หนึ่งหก กดดันไปแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง ครับ การรับฝั่งซ้ายฝั่งขวาสเตฟิลหน้าคู่ ซี เอฟ สองตัวนะครับเทคนิคหลักก็จะเป็น Quick Counter ลาแผน สี่หนึ่งหก ครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูยืนแตกต่างกันกับแผนนี้โดยสิ้นเชิงนะครับ กลางจะต่ำลงมานิดนึงนะครับพี่น้อง ตัวนี้เอาไว้จะจ้าหลักแผน สามสิบเจ็ดก็ไปที่ ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ เลือกที่ North and South America แล้วก็ตามหา National เลื่อนหาครับทีมชาติเม็กซิโกหลักแผน สามสี่เจ็ด กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง การรับหนึ่งฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่เซฟนะครับแท็กติกหลักก็จะเป็นเอาไวและแผน สามสี่เจ็ด ทีมชาติเม็กซิโกครับไปดูตัวนี้ครับ แผนนี้สวยสุดแล้วสำหรับ สี่หนึ่งสามสอง ที่มีปีกแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีกลางลุกนะครับ ตัวนี้เอาไวและแผน สามสี่หนึ่งก็ไปที่ ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับ North and South America แล้วก็เลือกที่ National ครับ แล้วก็เลือกที่ทีมชาติแคนาดาและแผน สามสี่หนึ่ง กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง การรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลหลัง อา ซี เอฟ สองตัวนะครับ แล้วก็ปีกต่ำสองข้าง เปิดมงเกมมิ่งโค้ดแผนนี้นะครับสำหรับ สี่หนึ่งสามสอง ครับ ตัวนี้เอาไว้และแผน สามสี่หนึ่ง ทีมชาติแคนาดาครับ ไปดูหมวดที่เป็น สี่หนึ่งสามสอง ที่เป็นหลังสี่กลางรับหนึ่ง แล้วก็สองข้างเป็นปีกนะครับ มีกลางลุกด้วยนะครับ หน้าคู่ สัปดาห์นี้มีแค่ สอง ทีมแค่นี้นะครับพี่น้องแบบไม่ต้องแต่งแผนเลย ตัวนี้ Quick Counter หลักแผน หนึ่งเก้าเก้า ก็ไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับ ตามหาทวีปยุโรปครับ แล้วก็เลือกที่ลีกสวิตครับ เลื่อนหาครับสโมสรที่เก้าหลักแผน หนึ่งเก้าเก้า กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่หนึ่งสามสอง นี่ครับกลางรับหนึ่ง สองข้างเป็นกลางที่เป็นปีกนะครับ หน้าคู่ ตัวนี้เป็นสเตฟิลสามารถเป็นเป็น เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ตัวนี้ Quick Counter จะจ้าครับลาแผน หนึ่งเก้าเก้า ครับพี่น้อง ดูอีกทีมนึงนะครับ ทีนี้จะยืนแบบนี้เลยแต่ฝั่งขวาจะเป็นหน้าต่ำนะครับ ตรงนี้เป็นสเตฟิล ที่สามารถเปลี่ยนเป็นกลางลุกได้นะครับ เทคนิคหลักก็จะเป็น Position Game ลาแผน สองหนึ่งสิบห้าก็ไปที่ ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคครับตามหาทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกโคลัมเบีย เลื่อนหาครับ สโมสรที่ สิบห้า และแผน สอง หนึ่ง สิบห้า กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สาม สอง หน้าคู่ฝั่งขวาหน้าต่ำนะครับตัวนี้ Stay Field ที่ติดหลักตรงนี้เป็นเป็นจะเป็นแบบ position game นะครับหลักแผน สอง หนึ่ง สิบห้า ครับพี่น้อง ไปดูหมวด สี่ สาม หนึ่ง สอง กันบ้างครับสัปดาห์นี้จะมีแค่ สาม ทีมแค่นี้แบบไม่ต้องแต่งนะครับไปดูทีมแรกเลย จะเป็นเทคนิคหลักเป็น position game แล้วก็long ball counter หลักแผน สอง ห้า สิบสี่ก็ไปที่ทสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ เลือกที่ตรงนี้นะครับทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกในตัวนี้นะครับอาร์เจนตินาครับแล้วก็เลือกที่สโมสรริเวอร์เพลทครับหลักแผน สอง ห้า สิบสี่กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง การรับ หนึ่ง สองข้าง stay field กลางลุก หนึ่ง หน้าคู่ฝั่งขวาหน้าต่ำนะครับตัวนี้ position game แล้วก็long ball counter หลักแผน สอง ห้า สิบสี่ สโมสรริเวอร์เพลทครับไปดูที่นี้ครับ ซี เอฟ สอง ตัวนะครับยืนแบบนี้เลยเอาไว้แล้วก็ position game ครับหลักแผน สอง สอง เจ็ดก็ไปที่ทสโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่ไปทีมครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาแล้วก็เลือกที่ลีกบราซิล เลื่อนหาสโมสรไมเนอร์นะครับหลักแผน สอง สอง เจ็ด กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง หน้าคู่ ซี เอฟ สอง ตัวนะครับหลัง สี่ พี่น้องแบบ additional เลยเอาไว้แล้วก็ position game ครับหลักแผน สอง สอง เจ็ด มาดูตัวนี้ครับยืนแบบนี้เลยแต่ตรงนี้เป็น stay field ถ้ากด default มาจะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับตัวนี้ quick counter จ๋าๆเลยหลักแผน สอง ห้า สิบสองก็ไปที่ทัศโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ โอเคนะครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหาลีกอาร์เจนตินาครับเลื่อนหาครับสโมสรที่ สิบสอง นะครับวิกตอเรีย เอ อาร์ หลักแผน สอง ห้า สิบสอง กดดันปลายแบ็กกลับ ทีนี้ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น สี่ สี่ สอง แนะนำตัวนี้เป็นกลางลุก หนึ่ง ตัวก็จะเป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง พี่น้องตัวนี้ quick counter จ๋าๆเลยนะครับหน้าคู่ สิบสอง ตัว หลาดแผน สอง ห้า สิบสอง สโมสรวิกตอเรีย เอ อาร์ ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนที่เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง และก็ สี่ หนึ่ง สาม สอง ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับฟังก์ชันแบบไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันตองเป็นบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ